สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา กับรีวิวสั้นๆอีกแล้วนะ พอดีว่าชนกับเอิร์ธมาเดินตลาดคลองโอ่งอ่างเนาะแล้วก็มาเจอร้าน mama restaurant เป็นอาหารอินเดียนะคะ สะดุดตากับอีลูกกลมๆนี้มาก นี่ มันชื่อปานิปุริ ปานิปุริปานิปุริ ซึ่งแบบชนก็มันคืออะไรวะ
ปานิปุริ เป็นอาหารว่างของอินเดีย เป็นเมนูที่มีแป้งเป็นส่วนประกอบหลักทานคู่กับมันฝรั่งต้มและน้ำปูรี่แป้งลักษณะกลมข้างในกลวงวิธีการทานคือเราต้องเจาะแป้งให้เป็นรูและใส่เครื่องเคียง และน้ำปูรี่ลงในแป้งแล้วทานได้เลย
ห้าลูกห้าสิบบาท ลักษณะมันก็จะเป็น แป้ง กลมๆนะ แล้วก็มีรู
เขาเอาไม้อัดมาทำนะ
ไม่ใช่ไหมอะ ดิ น้ำมันแบบเขียวๆอ่ะ แต่ถ้าไม่กินนี่จะนิ่มแล้วนะ ไม่กินอ่ะ
โอ้ทั้งลูกเลยค่ะ
อืม อืม
ไปถึงวัฒนธรรมอินเดียไหม
คือกัดเข้าไปปุ๊บอะมันจะเหมือนน้ำไหมเนี่ย น้ำราดข้าวหมกไก่อะ เออไอ้น้ำเขียวๆอะเออคล้ายๆ แล้วมันก็จะแบบกัดเข้าไปมันจะเปรี้ยวซ่าคอก่อนแบบจืดแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเหมือนแบบว่า แป้งมันช่วยทำให้ละมุนมากขึ้น ก็คือมีตลอดเส้นทางเลยนะปานิปุริ มันมันคืออะไรนะ ปาริชัด
ใช่ครับปาปริจัด ไอ้ตัวนี้เป็นปานิปุริลองดูได้ครับ
ปาริชัดนี่คือตัวไหนตัวนี้เหรอ ใช่ค่ะ อ๋อ ลองไหม อ่ะลองอ่ะอันนี้อันหนึ่ง
ปาริชาจัดเป็นอาหารว่างแนวกรุบกรุบกรอบกรอบประกอบไปด้วยแป้งทอดและถั่วต่างๆราดด้วยโยเกิร์ตและซอสทางอินเดีย
อ๋ออันนี้ดูเครื่องเยอะเนอะ นี่คือ
รัสมาลัยเป็นนมนมชีส
มัน นมชีส
ใช่ครับ
รัสมาลัยเป็นขนมหวานมีลักษณะเป็นก้อนชีสแช่ในนมทำจากแป้งนุ่มหอมสูตรพิเศษที่ทำจากชีสและนม
เริ่มกันเลยยัง
อันนี้ตักให้หนูเหรอ
ใช่ครับ
เอา
ทานะ
มามี เดินมาเจอขนมอีก อันนี้เขาชื่อ เป็นขนมอินเดียนะ ชื่อรัชมาไร ถามเขาแล้วเขาบอกว่าเป็นนมชีส หนึ่งก้อนยี่สิบบาท อู้กลิ่นหอมนมนมเลย อืม
ราชมาลัยไหมล่ะ ได้ความเป็นแบบ
เหมือนกินฟองน้ำอ่ะ
ราชมาลัยไหม
มีความรัสมาไรมามาไรรัสมาไร เหมือนกินฟองน้ำที่แบบอมนมสดอ่ะ texture มันจะเป็นรูๆพุนๆนี้ หวาน พวกปาริชาก็จะแบบว่ามันๆเปรี้ยวๆราดโยเกิร์ต เนาะเป็นถั่วราดโยเกิร์ตมีแป้งนะดูเครื่องดูเยอะ อันนี้ห้าสิบบาท
อืม
ชอบอันนี้ อันนี้ มีความอินเดียสูงมาก มีกลิ่นเครื่องเทศ อันนี้ดีกว่าอีปาริปุริ
ส สสัมผัสได้ถึงความเป็นปริชาติยัง
ปาริชามีความปาริชาปาริชาปาริชา เฮ้ยอันนี้ดี อันนี้มีความแบบกินเข้าไปรู้เลยว่าเป็นอาหารอินเดีย
แล้วก่อนหน้านี้ชวนรู้ไหม
ไม่รู้
<laughs> แล้วรู้อาหารอินเดียเป็นไง
อืม เราก็เอาเบสเป็นข้าวหมกไก่ไง
อ๋อนั่นคืออาหารอินเดียแล้ว
เนี่ยก็กินแล้วมันคล้ายๆข้าวหมกไก่ก็คืออาหารอินเดีย
แล้ว
อืม เหมือนข้าวหมกไก่นะ แต่พอดีว่าไอ้ปาริปุริอ่ะมันแบบ น้ำมันเยอะ มันกินปุ๊บแล้วมันแบบเหมือนน้ำส้มสายชูมันลงตรงคออ่ะ มันก็เลยแบบว่า
เป็นไง
มันแบบอ๋อ มาต่อ ตอนแรกเราจะมาเดินเล่นๆแต่กลายเป็นรีวิวอาหารอินเดีย อันนี้เป็นชาอินเดียนะคะ
เขาเรียกว่าชาอินเดีย
อ่าชื่อชาอินเดีย
<laughs>
อืม ทำไมชายังมีกลิ่นเครื่องเทศเลยอ่ะ
มันอยู่ในสายเลือดแล้ว
อืม คิดว่าชาอินเดียจะเป็นชาสามสิ
เอาอีกแล้วรถไหมอ่ะ ไม่ใช่อะ
เหมือนกินแบบว่า ชาชาขิงอ่ะ
เหรอ
เออรสชาติมันขิงเกินไปอันนี้ไม่เอา เท่ากับที่กินมาสี่อย่างเราชอบ รสชาติที่สุดนะคะ นี่อร่อยโอเค ไปกินต่อ สิบบาทลูกค้าชื่ออะไรคะ เอกนะ เดี๋ยวรอเรียกสักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะ ไอติมหัวม้วนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองกินดูนะ ว่าจะอร่อยเหมือนที่ไต้หวันไหม
รอบนี้มีรสผักชีด้วยอ่ะ
อ๋อ รอบนี้มีโรยผักชีด้วยเพราะจริงๆ original อ่ะที่ไต้หวันมีโรยผักชีแต่ด้วยความที่คนไทยที่ไปเที่ยวอ่ะมักจะไม่ค่อยกินผักชีที่ไต้หวันอ่ะเขาก็เลยไม่โรยผักชีให้เรา
อืมอืม
เออแต่ว่าอันนี้เรากินแบบมีผักชีด้วยเนาะ อร่อยดี
เย้
ทำไมคนอื่นเขานั่งโต๊ะดีๆอะ เป็นไงมั่งไอติม
อร่อยดีนะแต่ว่าเนี่ยอย่างว่าแป้งอย่างที่ชวนว่าจำได้นะมันเป็นแป้งสายไหมมันจะนุ่มละมุนส่วนตัวตักเขาก็จะละเอียดของของไต้หวันนะ
อืม เออ ใช่ใช่ใช่
แต่มันก็อร่อยในแบบของมันนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่อร่อยแต่อันนั้นแบบคืออร่อยในแบบของเขา
อืม ได้ชานมมาแล้วอันนี้เอาสั่งตัว original เลยเนาะหวานยี่สิบห้า รู้สึกมื้อเย็นเราหนักไปไหมอ่ะ คือเรากิน เอ็ม เค มาใช่ปะ แล้วเราก็มากินอาหารอินเดียเราก็มากินไอติมแล้วก็มาชานมซึ่งแก้วที่สองเลยนะของตอนเย็นด้วยนะ เค เฮ้ย
Motherfucker
มันดี มันมันดีมากนี่คือรสเดียวกับที่หมีเลยที่ชนขอให้เอิร์ธหิ้วมาที่สนามบินน่ะที่กรอกใส่ขวดกันน่ะ เฮ้ยน้องมา
จริงอ่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากไม่ไกลโรงพยาบาลด้วยนะไม่ไกลเท่าไหร่หรอกก็เดินทะลุสำเพ็งจนสุดอะตรงสะพานหันอะแล้วก็มาตรงนี้ เฮ้ยอร่อยมากอร่อยมาก
ดูดไปให้หมด ดอลลี่นะดอลลี่ ดอลลี่ความเคลิบเคลิ้ม
ไม่คือทุกคนอะไม่รู้หรอกเว้ยว่าเราอะชอบชานมแบบมันคือจุดเริ่มต้นของการแบบชอบชานมแล้วเราก็กินต่อเนื่องมาแบบสี่ร้อยแก้ว ใช่ปะเพราะ เราแบบ
เพราะไอ้นมจากสนามบินเหรอ
พอใช่พอที่เราไปไต้หวันนะคือรสชาติมันก็ยังไม่ได้อะไรมากใช่ไหมแต่จริงๆก็อร่อยนะไอซุนสุยถังแล้วก็ซินฟูถังก็อร่อยนะแต่คือว่ารสชาติที่แบบเราดันกินแล้วรู้สึกว่ามันกินง่ายกินคล่องก็คือเป็นชานมที่สนามบินที่ไต้หวัน แล้ววันนั้นอ่ะ รอบนั้นอ่ะเอิร์ธเอิร์ธกลับหลังชนอ่ะเออเราก็ให้เอิร์ธหิ้วมาเว้ยต้องแบบไปนั่งกรอกขวดกันอ่ะแล้วก็โหลดใต้เครื่องมาใช่ปะล่ะ จบด้วยชาที่อร่อยมากๆเลย เธอ
Say no
เธอพาฉันเดินมากินบ่อยๆนะ
ฝันไปเถอะ
ทำไม
ฝันไปเถอะ
อ่ะมันอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมากเลย
ฝันไปเถอะ
อร่อยมากๆเลยอร่อยมากๆเลยอร่อยมากๆเลยอร่อยมากๆอร่อยจริงๆ เดินมาเจอสวรรค์ของ CHONLY อีกแล้วนะครับ ก็คือตลาดของเล่น เมื่อวานกินแล้วชอบมากวันนี้ก็มาอีกรอบนะคะ มาแต่เช้าเลย ได้มาแล้ววันนี้ซื้อแบบ original แบบขวดนะคะสองขวดนี่ เราก็ลองกินซีรอนของที่ร้านด้วยซีรอนก็อร่อยอ่ะ อุ๊ย ร้านนี้ดีไปหมดเลยก็เลยแบบคืออดที่จะชมเจ้าของร้านไม่ได้นะก็ชมพี่เขาไปว่าแบบว่า รสชาติพี่นี่คือแบบต้นตำรับแท้ๆจริงๆนะคะรสชาติคล้ายกับ ไม่ใช่ว่าชาคล้ายดิรสชาติเหมือนที่กินที่ไต้หวันเลยอะเออ ปลื้มมากเลยบอกพี่เขาว่าเราปลื้มร้านพี่เขามากเลยนะคะ ก็ดีที่เรามาเจอกันแล้วก็อยู่ไม่ไกลโรงพยาบาลเนาะอืม นี่เขาพี่เขาแถมขนมจากไต้หวันมาด้วยบอกว่าเพิ่งจะถึงเมื่อวานนี้เลยขนมอันนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะคงได้เจอกันบ่อยแน่นอนอร่อยแบบนี้ ไปแล้ว ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าไข่มุกที่เนี่ยเป็นไข่มุกบุกนะกินแล้วไม่อ้วนก็ใส่เพิ่มแค่แปดบาทนะคะก็ลองมากินดูงุบๆงับๆอร่อยมากๆ